สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มารับชมพระงั่ง พิมพ์ โล้นกลางนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็มีตัวเด็ดๆตัวใหม่มาให้รับชมนะครับเพื่อนๆนะครับเพิ่งได้มาใหม่ๆล่าสุดเลยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเพิ่งทำความสะอาดสักนิดนึงนะครับเห็นไหมครับ ในการทำความสะอาดของผมนี้นะครับเพื่อนๆบางทีก็ต้องล้างเหงื่อใคร ผู้ใช้มาก่อนนิดนึงนะครับเพื่อเก็บรักษานะครับ นะครับตัวนี้ นะครับเพื่อนๆตัวนี้ซึ่ง ผ่านการลงรักสมัยโบราณมานะฮะ เห็นไหมครับเพื่อนๆตรงนี้คือรักนะครับรักดำนะฮะ นะครับ ถ้า เราขัดนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆใช้แปรงแบบนุ่มๆขัดนะครับ เขาก็จะผิวเขาก็จะเปิดเป็นสีชมพูนะครับเมื่อเรานำไปใช้สักพักหนึ่ง สองสามวันนะครับผิวเขาก็จะเริ่มกลับมาเป็นสี สีแบบนี้นะครับเพื่อนนะสีเข้มๆนิดหนึ่งนะครับ นะครับของทองเหลืองนะครับ เพื่อนๆนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้กำลัง แยกพิมพ์ให้ดูอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับเพราะว่าล้นกลางนี่มีหลายพิมพ์พอสมควรนะครับ นะครับกำลังไล่อยู่นะครับไล่แบบว่า หน้าตาเขาไปอยู่ตรงไหนอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆ นะครับ กำลังไล่ศึกษาให้อยู่นะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็ ภาพรวมๆนะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ พวกนี้เกิดภาพเขียวๆนี่เกิดจากเหงื่อนะครับเพื่อนๆพวกเหงื่อใครที่เรานำไปแฝนใช้ มานะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ ว่าเกิดจากปฏิกิริยากับองค์พระนะครับกับองค์ของงั่งบางทีพวกเนื้อโลหะไปโดนเหงื่ออย่างนี้นะครับมันจะเกิดคราบเขียวๆขึ้นนะครับเพราะเหงื่อเรามันเค็มนะฮะใช่ไหมครับ ก็แฝงขึ้นไปนะครับมันก็จะเกาะติดอยู่เป็นบางส่วนที่ร่องลึกๆนะครับเพื่อนๆ นะครับ ที่เป็นร่องนะครับบางทีเขาจะเหมือนว่า เหมือนกับไม่ได้เสียดสีอะไรมากมายนะครับเพื่อนๆนะครับ ตรงนี้นะค่อนตัวค่อนข้างที่จะสวยนะครับลงรักได้ดีนะครับ มาเพื่อนๆมาดูในเนื้อของ ดินกันบ้างตัวนี้เพิ่ง ไอ้นี่นะครับเพื่อนๆเพิ่งล้างมาสักครู่หนึ่งนะครับ นะครับเพิ่งใส่น้ำไปเมื่อกี้นะฮะทำความสะอาดนิดหน่อยนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าราคาก็ค่อนข้างที่ยัง จับต้องได้นะครับเพื่อนๆนะครับทำไมมืดๆนะ เห็นนะทำไมมืดจัง งงๆนะครับ มืดนะครับ เดี๋ยวนะครับเพื่อนๆหาไฟก่อน มืดอีกอะ ผมก็งงๆทำไมไฟมืดๆ เพื่อนๆเห็นตรงกันไหมครับในส่วนนี้นะครับเพื่อนๆที่จะเห็นหรือเปล่านะ เดี๋ยวนะครับเพื่อนๆหากำลังหามุมหาไฟให้ ทำไมออกไฟออกโทนนี้นะ เพื่อนๆเห็นตรงเม็ดนี้ไหมครับผมได้ยัดเข้าไปเหมือนเดิมนะฮะ คล้ายคล้ายเม็ดพลอยนะเพื่อนๆเดี๋ยวจะแกะมาให้ดูนะครับนี่นะครับเพื่อนๆที่เกาะติดอยู่นะครับบางทีจะมีถ้าเป็นเม็ดดินเม็ดไอ้นี่นะครับเพื่อนๆบางทีจะมีพวกพลอยพวกอะไรอยู่เพราะว่าการปลูกเสกในสมัยโบราณนะครับเพื่อนๆนะครับ พวกเม็ดหินพวกนี้นะครับจะมีเหมือนแบบ นะครับ นำมาให้ดูนะเห็นไหมฮะ บางทีจะมีส่วนของพวกพลอยพวกอะไรอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับบางทีเม็ดหินเนี่ยจะต้องใสๆนะครับเพื่อนๆทำมาหล่อพระพวกนี้นะครับ ตามสมัยโบราณนะเขาเรียกตามเม็ดพระธาตุนะครับเพื่อนๆเห็นนะผมทำไมไฟมันไม่สว่างเนาะ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะเพื่อนๆ ทำไมมองแล้วมันมืดนิดนึง เดี๋ยวนะ มองแล้วมืดนะครับเพื่อนๆผมก็ ไม่รู้จะว่าไง อ่ะ ตามนี้ไปก่อน ตัวนี้เพิ่งได้มาใหม่นะครับเพื่อน นี่นะฮะ เพื่อนเห็นเม็ดนี้ไหมเดี๋ยวแกะมาให้ดูนะครับ แกะมาให้ดูเลย นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ อ้าวพังหมด นี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหม ตัวนี้เป็นเม็ดพลอยแท้ๆนะครับเพื่อนๆนี่นะฮะ ใครยัดพลอยไว้อย่างนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับเพื่อนๆ เนี่ย ไอ้ผมยัดมาเองนะเห็นไหมเพื่อนๆเห็นตรงกันไหมครับ